ความเสี่ยงต่อการสูญเสีย Carbon Credit ของภาคป่าไม้ เดี๋ยวเรามารับชมจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
การดำเนินกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจกของโครงการประเภทป่าไม้และการเกษตรนั้น โดยเฉพาะกิจกรรมที่มีการกักเก็บคาร์บอนในเนื้อไม้ จะมีความแตกต่างจากการดำเนินโครงการประเภทอื่นๆ จากความเสี่ยงต่อการสูญเสียคาร์บอนจากความไม่ถาวรของโครงการที่ได้จากการดำเนินโครงการ จากปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งปัจจัยทางชีวภาพ ปัจจัยสิ่งแวดล้อม และจากตัวมนุษย์เอง ซึ่งความเสี่ยงเหล่านี้มีโอกาสที่จะก่อให้เกิดเหตุการณ์ต่อคาร์บอนที่กักเก็บไว้ในต้นไม้ทำให้เกิดการย้อนกลับไปสู่บรรยากาศ หรือเรียกว่าการ reversal ซึ่งส่งผลกระทบต่อปริมาณ Carbon Credit ที่ให้การรับรองไปแล้ว โดยถ้าเกิดเหตุการณ์ทำให้ต้นไม้ในพื้นที่ดำเนินโครงการได้รับการสูญเสีย ก็จะทำให้โครงการสูญเสีย Carbon Credit ไปด้วย ซึ่งเราสามารถจำแนกความเสี่ยงได้เป็น สาม กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง ความเสี่ยงจากปัจจัยภายใน เช่น ความล้มเหลวในการบริหารโครงการ ความคุ้มทุนของโครงการ ค่าเสียโอกาสเป็นต้น สอง ความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอก เช่น สิทธิการใช้ที่ดิน หรือการถือครองที่ดิน การมีส่วนร่วมของชุมชน ความเสี่ยงจากการลักลอบตัดไม้เป็นต้น สาม ความเสี่ยงจากปัจจัยตามธรรมชาติ เช่น การเกิดไฟไหม้ การแพร่ระบาดของโรคหรือแมลง การเกิดภัยทางธรรมชาติ และการบุกรุกจากสัตว์ป่าหรือสัตว์เลี้ยงเป็นต้นครับ